เพิ่งสังเกตปืนจานเวลายิงจานมันหมุน
จริงเหรอ
เออ จานหมุนได้
We will be taking off soon. Be prepared.
ยังไม่เห็นจานหมดเลย
ฮัลโหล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 สวัสดีครับ
ได้
คิดว่าเป็นหัวเครื่องแล้วเจ๋งเหรอไอ้เบอร์สามนี่ยังไงวะ
นี่
ออกไปละ
โดดโดดตีหนึ่งมั้งเนี่ย ไม่ลงแคปการ์ดก็ลงตามเรา
มาแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ไหนไม่เห็นมีคนตามเลยอ๋อตามตีหนึ่ง
Marked a location.
ตามใช่ไหม
ตามตาม
เฮ้ย
ฝั่งตรงข้ามอะ
ต้อนรับต้อนรับ เดี๋ยวเราต้อนรับ
มาละ
เฮ้ย
รอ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 เฮ้ย ออกไปเลยเหรอ รีบจังอะ
ดักได้
อยู่นอก
นู่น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 อยู่ตรง นู้น
Watch out!
ข้างนอกพี่
ให้โคบไหม
ไม่ครบรอตั้งรับ
นั่นแหละ ตั้งรับโคบอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วฝั่งกูฝั่งกู เอ้า
Marked a location.
เฮ้ย
Watch out!
ตายเลย
เฮ้ย โอ้โห
หัวเครื่องนะพี่
<laughs>
พี่ไม่สาวมัน
ไปด่ามันมันตามล้างแค้นเลย
Okay.
อาชีวะตีกัน ผมไม่ได้พกมีดไปตีครับ ผมไปถางหญ้า
เย้สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ เงียบหาพองเหรอ
พอๆกัน เบอร์สามอาจจะไม่เพราะนิดหน่อยนะ
มีว่ะ
ตีหนึ่ง
ถึงก่อนแล้วนะ
มันจะถึงก่อนกูได้อย่างไร
ถึงก่อน
ไอสัตว์ลง
เฮ้ยเปลี่ยนด้านไม่ได้เหรอ
เอ๊ะมันลงลงฝั่งเดียวกับเราด้วย
ไอ้เหี้ย สัตว์ลงตึกเดียวกูอีกไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
อุ้ย
จานไม่นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยู่ก็
แป๊บนึง โอ้ยเฮ้ยกระสุนหมด กระสุน
ได้อยู่เปล่าได้อยู่เปล่า
โอ้ พี่
ว่า
เดี๋ยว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 เจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว ว้าย
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนตัวสุดท้ายหมดละ
พี่มาไม่ทันเหรอเนี่ย ว่า
อืมว้าว้าไอ้ห่ามาไม่ทันมึงไปลงฝั่งนู้น
อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ลืมรีกระสุนตกใจ
แม่งโดนลูกซองแบบไม่มีเกาะนัดเดียว
ปัง ล้มทั้งยืนเลย
ตูม มาไวไปไวแท้จาน
มีดีพีตรงนี้สองกระบอก
เห็น
เสียง เสียง บท
เอ้ยไม่เก็บของพี่เอาไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
คูณหกคูณ
ใช้ไปก่อน
ของโคตรดี วันนี้วันนี้มีคูณสามใครเอาปะ
I got supplies. I got supplies.
หมุนยังไงวะ
ลองยิงค้างดูดิ เล็งเล็งยิงค้าง หมุนเห็นป่ะอาจารย์มันหมุน
อ๋อ เข้าใจละ มีมีผู้ใดเอาคูณหกไหม
ใช้ไปก่อนก็ได้
ไม่ไม่พี่พี่เจออีกอันนึง
อ๋อเอาก็ได้
I got supplies.
โอ้ ย
มึงบังคับน้องอ่ะ
อุตส่าห์เอาของดีให้ปฏิเสธกันได้ไงวะ
น้องว่าคุณหกเด็กน้อยใช้กัน
เอ้ย อย่าบอกว่าน้องใช้ไอ้นี่วะ Red Dot
<laughs> เล่นโดดใช้กับโซนไฮเนี่ยนะ
ใช
ใครคิด
่
ใช่
น้องคุณสามน้องก็ยังพอทนนะ
Red Dot นะเว้ยโอ้โห ไม่ธรรมดาวะ สมละสมละสมแล้วที่เป็นน้องใหม่ของทีม
จานน้องบอกอยากได้เครื่องบินอ่ะ
อยากได้เครื่องบินเหรอ เออไปไปขอไอ้นุ่น
น้องบอกอยากได้ของขวัญเป็นเครื่องบิน
การไปก็จะ
รอ รอการมันเซลของอยู่อะ ตอนนี้นะครับ
กูว่างกูไปเล่น Call of Duty รอได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้
มากำระเบิดเลย มีคนมาแล้ว
กำระเบิดเสร็จกำหมัด
มีคนมาแล้ว เกลี้ยงเลยอะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจอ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 
Marked a location.
บนเขา
อ้าว บอทโล
พี่มีรถมา พี่มีรถมา
เออ
บ้านหลังนี้
Watch out!
เฮ้ย ไอ้เหี้ยยิงหลังตกใจได้อยู่เนาะ
อุ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวหาตัวก่อน
อยู่หิน อยู่หิน
พี่หาตัวก่อนหาตัวก่อน
Watch out!
เบอร์สามได้คูณหกหรือยัง เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
อ่า พี่ผู้หญิง
เอ้ย มีหำเหมือนเราเลย
<laughs> ไม่ใช่ เพื่อนผู้หญิง
อ๋อเหรอ
มันยิงน้องเมื่อกี้น้องเห็นมันปั๊มยาตรงหินอะหินเนี้ย
Watch out!
ไม่เห็นนะ พี่อยู่มุมนี้ไม่มีคน
ไม่ก็บ้านฟ้าเหรอ เงียบ
เฮ้ย
ฝั่งพี่
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่ง
Marked a location.
โอ้โห เตรียมตัวหลังแตก
โอ้ย
เจอละเจอละ
Marked a location.
นั่นแหละ เดี๋ยวน้องอ้อมแป๊บ
เจ็บหนักมากตอนเนี้ย
เอายังไม่ตายกันอีกเหรอ
เอ้า
เรียบร้อย แทนที่ใช้ เอส เค เอส ไอ้หำ
มันไปมันไป เฮีย
น็อก
<laughs> มันอยู่ตรงกำแพงบ้าน
อุ้ย
กำแพงบ้าน
ไม่ได้ไม่ทันพี่ เบอร์สามก็น็อกเหรอ
น็อกน็อกโดน ข้างขวายิง
โอ้จะหาสาวมาเล่นด้วยอยู่เนี่ย
โอ
รีบ้มาทำไม
ยมาทำไมวะเนี่ย
เออ
มาทำไมวะ ออกไปดิ
ตั้งห้องสองสองว่าครับ
พี่หนูนี่แหละสวยที่สุด
จาน
ตั้งห้องสองสองเปล่า
จาน
อะไร
กูบอกว่าดี ดี <laughs> กูบอกเลยคนเมื่อกี้
เดธแมทสองสองว่ะ
คนเมื่อกี้ดี
ไปส่องแป๊บ
พี่ พี่พี่ผู้หญิงหญิงสองชายสองเปล่าพี่สู้หรือเปล่า
อือหือทรงลิซ่านี่มาเฮ้ย
เฮ้ ย
โอ้
เอาเปล่า
ลาซาด้าลาซาด้า
หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่ก็รับนะครับ เดี๋ยวไปสร้างห้องแป๊บ
พี่หญิงสองหญิงสองชายสองไหม
อัปล่า
อยากอยู่กับเป้อะ
หรือหนึ่งหนึ่งเลยพี่หนึ่งหนึ่งเลยเอาปะล่ะหนึ่งหนึ่ง
อยากกินกับอยู่กับเป้อะได้ว่า
บอกหนึ่งหนึ่งเลยไม่เอาหนึ่งหนึ่งเลย
โธ่สองสองกันไปเดฟแมทกันอุ่นๆ